สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวานเจ้าเก่าครับ วันนี้ฮะเรามาอยู่ใน map Roblox Escape Obby นะครับผมในเธีมของ Rainbow Friends นั่นเองครับผม ก็ใครที่เคยเห็นผมเล่น Rainbow Friends ไปแล้วนะผมวันนั้น map นี้ก็เป็น map Obby นะฮะเราจะมาดูกันว่า มันจะแตกต่างน่ากลัวและน่าผจญภัยอะไรขนาดไหนนะครับ นี่ฉากแรกก็เหมือนฉากเริ่มต้นที่เราโดนจับมาครับผมนี่มี orange นะครับผมเจ้าส้มนะเจ้าเขียวนะครับผม green นะฮะ ผมจะดูข้างๆนะ <laughs> ไปต่อไปต่อ ฮึบฮึบโอ้ย ping มันเยอะหรือ ping มันน้อยเนี่ยรู้สึก ping มัน มีปัญหาเหลือเกิน อึ๊บ นี่เจ้า blue ครับผม เอ๊ะมุมนี้เหมือนตัวขาดไม่ใช่นะไม่เป็นไรครับไป เหมือนในฉากในนี่นะฮะ ในเกม Rainbow Friends เลยทีเดียวครับนี่เจ้า green มันอยู่นี่ครับ ที่ตรงนี้มี การทิ้งของ พวกสารเคมีต่างๆนี่ ตรงนี้บอกห้ามโดนลูกโป่งฮะถ้าเกิดโดนลูกโป่งจะตาย ว่าเจ้าบูมันจะได้ยินนะ โอเค เจ้าบูมันมองไม่ค่อยเห็นนะ เฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรต้องหาห้องนะครับ เอ้ยเขาไปเข้าห้องนี้ได้เหรอลองเข้าบ้างดิ เฮ้ยได้สุดยอดเอาละฮะเรา มาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาทางนี้ เราต้องเข้าไปนี้เพื่อนนายทำอะไรอ่ะ นายมาทำอะไรตรงนี้ ตรงนี้มันไม่มีอะไร นายต้องมาทางนี้นะเนี่ยเราเข้าไปนี้ ในตรงนี้มันเขาวงกตนะ อุ้ยตายรัวๆเลยใครวะนะ โอ้เขาวงกตเราต้องตามลูกศรไป ตรงไหนมีลูกศรมีขีดเราต้องไปทางนั้นเอานี่เธอทางตันเนี่ยเธอพาเราหลงนะ เราต้องมาทางนี้สิปึ๊บ ตรงนี้ก็ทางตันนะ โอเคเราวางนี้ วางนี้ เราต้องหาทางที่เป็นนี่ลูกศร ลูกศรชี้มาทางนี้ ชี้มาทางนี้เสร็จแล้วปุ๊บวางนี้ปุ๊บจะเจอขีดไหมไม่มีเลยอ่ะแต่มีทางไปต่อ เขามีทางไปต่อเรื่อยๆ อึ๊บ นี่ไงลูกศรชี้มาทางนี้ครับผม หาลูกศรไป มันมีทางนี้ด้วย นี่ไงโอเค ฮ่าฮ่าเว้ยเฮ้ยน้ำท่วม ห้ามโดนน้ำโอเค ระวังน้ำด้วยนะ ไป ตรงนี้อึ๊บเลยน้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นให้รีบตัก เธอบอกนะให้รีบตอบเอ้ยโอ้ไม่ทัน มัวแต่เล่น คำคม นะไป ตรงนี้แล้วก็ค่อยไปขึ้นตรงก้อนหินตรงนั้นนะ โอเคเอาก้อนหินก้อนหินก้อนหินคิดว่าทางข้างหน้านั่นเองฮะ ไปตรงตัว I น่าทันตัว I นี่ตัว Z น่าทันนะแต่เราเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อน เฮ้ยเชื่อโอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยผลของการโลภนะฮะ เนี่ยเราอย่าโลภนะ โลภมากปรับอุ้ยเอ้ยมันปิงหรืออะไรเนี่ยผมว่าผมไม่โดนอะไรนะ โอเค วักกู ตุ๊ตูตุ๊ตูดูตุ๊ตูตุ๊ตูดู ถ้าเกิดเราใจเย็นเนี่ย มันจะ ไปได้เร็วกว่านะถ้าเกิดเราใจร้อน นะถ้าเกิดเราจังหวะไม่ดีเนี่ยเราก็จะเจ๊งนะครับนะเป็นไงเราใจเย็นแบบนี้ก็ถึงนะฮะ <laughs> ต่อไปอุ้ย ตรงนี้เป็นด่านที่เราต้องเก็บฟิวจำได้ไหมคุณใครเคยเล่นนี่เราต้องเก็บฟิวใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ฟิวมันอยู่ใน น้ำสีฟ้านี้ ต่อไปครับต้องไปทางขวา นะหรือไปทางซ้ายได้ล่ะ ไปทางซ้ายได้ไหมเราแบบเราซนนะ เราจะไปทางซ้ายได้ไหม orange ตัวส้ม <laughs> ไปไม่ได้งั้นต้องไปทางขวาแล้วกัน แล้วก็โดดมาครับมี green นะฮะ สวยดีนะมี green มี อะไรรูปแปะไว้อยู่ตามกำแพงนะสวยดี นี่เป็นรูปถ่ายระหว่างเด็กคนนั้นกับบลู ตรงนี้เป็นลูกโป่งนะฮะไปทางซ้ายโอเคครับเจ้าหัวกับร่วงกับร่วง เฮีย ตรงนี้เป็นน้ำเขียวนะฮะ ฮ่า โอ้ยเย้ยรุยมันตุยกุย กับล่วงมากอดตรงฟิว โอ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเข้าท่อมั้งเนี่ยแต่ลองประตูดิประตูเปิดไม่ได้โอเคเข้าท่อไป วุ้สหัวเกินท่อ ระวัง เฮ้ยนายเดินกลับมาทำไมอ่ะ โอเคเราต้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับถึงจะมองเห็นนะ เนื่องจากตะกี้เป็นมุมมองบุคคลที่สามมันโอ้ เราต้องดูดีๆฮะ อย่าให้นะตีเท้าโดนน้ำเขียวนะฮะ อย่างนี้ป่ะ อย่าโดนน้ำเขียวอย่าโดนน้ำเขียว ฮึบฮึบฮึบเอาทางตันนะ ทางตันแล้วก็ตันตองอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่ไงทางออกโอ้ว้าวสวบ เฮ้ยในห้องRainbow Friends มันจะมีห้องเวิร์กช็อปนะครับผมพวกห้องแบบพวก เลื่อยไม้พวกทำไม้เกี่ยวกับฉากอะไรต่างๆมีด้วยนะถ้าเกิดใครเล่นได้นะจำได้ก็จะมีฉากนั้นด้วยนะซึ่ง เอามาทำได้ดูดีมากขึ้นเลยนะเนี่ยดูดีเลยดูดีเลย อุ๊ยอุ๊ย อุ้ยเอ้า เราก็นึกว่าเหยียบได้ ทำไมไม้ มันเป็นไรไม้อันตราย ไม้มันเป็นแบบว่าร้อนแรงเหรอมันอันตรายหรือโดนเสี้ยนต่ำ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอ้าโอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ very good very good very good ตรงนี้ห้ามโดนนะ ห้ามโดนสีแดง ผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าห้ามโดนเหมือนกันโอเค เดี๋ยวเราก็ไปตรงนี้ครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ห้ามโดน เลื่อยวงจันทร์นะครับผมนะตรงนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ห้ามโดนสีแดง นะ ฮุบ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  ตรงไป โอ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะโหใบไม้บัง เรางั้นก็ต้องอย่าสูงเกินไป นี่ต้องประมาณนี้ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบเอ้า ไม่โดนอะไรเลย โอ้โหตัวใหญ่เป็นไง อึ๊บ อุ๊ยใกล้จบยังในบลูเจ้าฟ้า อูฟึบอูฟึบอูฟึบ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ ใกล้แล้วฮะตรงนี้เป็นทางลง ไปชั้นใต้ดินนะฮะ เฮ้ยเอ้า อุ้ยมีเจ้าม่วงอยู่ในนั้นด้วยอะ ไวโอเลตอยู่ในท่อด้วยฮะระวัง เฮ้ย นี่ไงโดดเอาดิ เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะนายนี่ไม่เซียนเลยนะ <laughs> ต่อไปเป็นห้องของเจ้าออเรนจ์ครับผมเจ้าส้มนะฮะมันหิวข้าวนะฮะเราต้องอุ้ย เราต้องไปเติมข้าวมันมาเหมือนใน Rainbow Friends นะฮะ เราต้องไปเติมข้าวให้เจ้าส้มหรือเปล่า Orange Hideout นะครับ ไปที่ซ่อนของมัน ออกไปนอกกันดีกว่า ฮึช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  อ่าฮะ ตรงนี้ก็ง่ายๆเนี่ย ว้าวอุ้ยเอ้า โดนอะไรอ่ะ เงาไปโดนนะเอ้า คือผ่านเฉยว่ะ <laughs> ผ่านแบบว่างงๆอ่ะ อันนี้ห้องอันนี้น่าเป็นทางจบนะ ใครจำได้มาทางจบนะฮะที่เราผ่านหมดแล้วฮะแล้วเราห้ามหยิบลูกโป่งฮะ Don't pop the balloon นะครับผมห้ามทำบอลลูนต้องป๊อปป๊อปนะฮะเพราะฉะนั้นเราเดิน เดินแบบสบายๆไปห้ามโดนลูกโป่งนะ ตรงนี้ฮะก็จะมีแบบ มันไล่ตามมาตอนจบแล้วตรงนี้ก็ห้ามโดนน้ำเหมือนกันเนี่ย อุ้ย อันนี้แบบว่าปลายเท้าไปโดนน้ำนิดนึงนะฮะโดนน้ำกัดเท้าตายนะ ฮ่องกงฟู้ด เชื่อ ตรงนี้ก็ง่ายๆฮะไม่มีอะไรนะ แค่เป็นเขาวงกตนิดหน่อยนะแล้วเราก็โยกซ้ายโยกขวา น่าจะทางนี้ครับตรงนี้มีอะไร โอ้เหมือนตอนจบไงที่เราวิ่งหนีเข้าท่อระบายน้ำแล้วเจ้าบลูมันวิ่งตามมานะครับ โอ้โอ้ ออกแล้วเย้ winner วู้จบแล้วฮะเราก็สามารถออกไปได้แล้วครับผมอันนี้คือเป็น New Obby หรือว่าเป็นทางไปใหม่นั่นเองครับผมนะเราก็คงจะไม่ได้ไปแหละฮะเพราะว่าเราเล่น Rainbow Friends มันจบเดี๋ยวแค่นี้นะครับส่วนใครที่อยากจะสนใจที่อยากจะเล่นนะก็บอกได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ Rainbow Friends EP 2 มาเราจะไปเล่น EP 2 กับพวกแป้งกันนะฮะส่วนวันนี้ผมมาเล่นคนเดียวครับผม นะขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะเจอกันในโอกาสหน้าครับผมบ๊ายบาย เย้